อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็มาเยี่ยมชมแปลงปลูกของพี่ตุ๊กนะครับ
อำเภอเขาวง
ที่อยู่อำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็แปลงของพี่ตุ๊กนะครับ ปลูกหลายแปลงก็คือ แปลงนี้คือท่านปลูกอยู่ที่บริเวณรอบบ้าน ก็ยังอยู่กับท่านสารวัตรนะครับ ท่าน
สุพัฒน์ครับ
อ่าดาบตำรวจทักษิณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ติ่งนะครับ แล้วก็อยู่กับของพี่ตุ๊กซึ่งเป็นแปลงแรก ๆนะครับ ที่ชาวอำเภอเขาวงนะครับกล้าตัดสินใจปลูกไม้ชนิดนี้ที่เป็นพยุงสายพันธุ์นอกที่มีราคาแพงอยู่ในตลาดในบรรดาไม้พยุงทั้งหมดที่มีอยู่ในท้องตลาดหรือทั้งโลกนี้นะครับ กลุ่มของไม้พยุงสายพันธุ์นอกคือพยุงจีนพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับจะมีราคาแพงที่สุดนะครับ แล้วก็ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งคนจีนทั้งคนไทยนะครับ ถ้าเราปลูกไว้บริเวณรอบบ้าน จะสามารถทำให้ชีวิตราบรื่นนะครับ มีแต่ความพยุงพยุงชีวิตนะครับ ช่วยในเรื่องของการโชคลาภอันนี้คือเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ ลองดูว่าท่านปลูกไปแล้วมีชีวิตเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่วันปลูกครับ
ความความเชื่อที่เป็นมงคลเนาะ
อยากให้พี่ตุ๊กเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงกล้าตัดสินใจปลูกพยุงไม้ตัวนี้
เพราะว่าปกติผมชอบไอ้ปลูกต้นไม้อยู่แล้วครับอ่า
อืม
ปลูกเป็นเอ่อสวนป่า
ปลูกเป็นสวนป่า
ครับปลูกเป็นสวนป่า
บริเวณบ้านนี้มีกระทั่งต้นที่เป็นต้นยางด้วยเนาะ
ครับ
ต้นยางต้นพยุงดูแลยากไหมครับ
ก็ไม่ยากครับ
อืม
ไม่ยากครับ
แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาไม่ถามเลยครับว่าต้นอะไร แล้วปลูกไปทำไม
อ๋อมีมีถามครับมีถามหลายคนอยู่
เออเออ
มีถามหลายคนอยู่
ปลูกไปแล้วทำไมต้องปลูกไม้กว่าจะได้ขาย
อ่า
อ่า เขาจะบอกว่าเราไม่เป็นบ้าเลยครับเพราะว่าปลูกไม้ตัวนี้ไปก่อนละครับ <laughs> อ่ะจริง ๆ ครับ เป็นคนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าอย่างนั้นนะแล้วเราเราเราตอบยังไงฮะ
ผมก็ตอบว่าปลูกเป็นเงินออม
อ๋อปลูกเป็นเงินออมนะครับ
อ่า อ่าแล้วก็เป็นไม้เอ่อเสริมดวงฮะ
เพราะ อืม
ไม้เสริมดวงครับไม้เสริมดวง
อันนี้ถูกต้องเลยนะครับหนึ่ง แม้กระทั่งพยุงไทยเนี่ย เชื่อไหมว่า คนที่ตัดไม้พยุงไทยแล้วเอามาทำบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เอามาทำเป็นพื้นนะจริงไหมฮะส่วนใหญ่
ไม่ไม่ทำบันได
อ่าเขาจะไม่ทำพวกนี้เขาจะมันจะเหยียบย่ำไม่ได้
คือคือคือมุม
ครับ
มันมันเป็นมุมความเชื่อยังไงครับ
แนวแนวความความคิดความเชื่อก็คือแม้แต่ชื่อเนี่ยมันก็เป็นของสูง
ครับครับพยุง
นะครับ
ครับผมอืม
คำว่าพยุง
อืม
เออเขาพยุงเราเราเราให้เป็นสิริมงคลอย่างเช่นไม้คูณอย่างที่ท่าน
อืม
คุณพี่ปลูกไว้เนี่ย
ครับ
ครับ
มันมันมันเป็นเรื่อง ความเชื่อที่เกิดจากชื่อมัน
ครับผม
อืมแล้วทีนี้ไม้พยุงจริง ๆ แล้วมันก็เป็นไม้มงคลอยู่แล้วในในใจตั้งแต่เอ่อความเชื่อโบราณโบราณมานะครับ
ครับผมอืม
ก็เพราะฉะนั้นการที่จะเอามาวางไว้ในที่ต่ำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม
อืม
นะครับ ก็ประมาณนี้
นั่นแหละครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นนะครับในการที่อยู่ในเวียดนามที่อยู่ในจีนเนี่ย การขึ้นบ้านใหม่แต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีการบอนที่ซื้อต้นพยุงที่มีการบอนนะ
อืม
บอนแล้วก็ไปปลูกนะครับนะไปไปเสริมสิริมงคล
อืม อืม
ผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ปลูกพริกปลูกมะเขือเหมือนบ้านเราเนาะแต่ว่าคือบ้านเขาเนี่ยจะเอาพยุงเป็นตัวนำในการขึ้นทำพิธีขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรพวกนี้ครับเขาจะปลูกพยุงไว้บริเวณรอบบ้าน
ครับ
นั่นคือเป็นการเกื้อหนุนนะครับนั่นเป็นความเชื่อของเขาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนจีนคนเวียดนามไม่ว่ากระทั่งคนไทยเองก็ชอบไม้ที่เป็นกลุ่มในกลุ่มของไม้เนื้อแดง เพราะไม้เนื้อแดงทั้งหมดก็คือกลุ่มของพยุงแต่ความสวยงามหรือราคานั้นมันก็จะแตกต่างกันไปพยุงไทยถามว่าบ้านเราสูงไหมก็สูงแต่ก็หมดจากป่าไปละจริงไหมครับ
ครับ
ท่านพ่อผู้ใหญ่ครับแต่ก่อนเนี่ยผมว่าดงหลวงแถวเขาวงเนี่ยเป็นดงของพยุงนะ
โอ้เยอะเยอะ
ครับครับ
เออ
นะครับเป็นดงของพยุงเลยนะครับเขตนี้นะฮะ
แล้วเป็นไม้ดีด้วยครับ
ครับผม
ไม้ภูพาน
อืม
แต่หมดแล้วตอนนี้
ครับทีนี้มันก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะมีการปลูกขึ้นมาใช้เอง
ครับ
นะครับแล้วก็การปลูกไม้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้แล้วได้ผลผลิตพรุ่งนี้เลยจริงไหมฮะ
ครับ
ปลูกวันนี้มันก็ต้องรอหลายสิบปีกว่าจะขุดขายได้ขุดไปปั๊บก็หมดแล้วต้องเริ่มใหม่
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนบางคนก็เป็นห่วงเรื่องราคาแล้วปลูกไปแล้วขายที่ไหนครับบอกพี่น้องชาวเกษตรกรหรือผู้สนใจปลูกทั้งประเทศนะปลูกไปแล้วขายที่ไหน ขายบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มีตลาดนำอยู่แล้วแต่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ขอร้องนิดหนึ่งว่า ต้นไม้ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ก่อนก่อนนำมาปลูกสองไปปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์สามปลูกไปแล้วขึ้นทะเบียนแปลงปลูกสี่ การจะแจ้งขอตัดแจ้งอะไรทำภายใต้กรอบข้อกฎหมายทุกอย่างนะครับเพียงแค่นั้นเองไม้ของท่านก็สามารถที่จะตัดและส่งออกไปยังนอกประเทศได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านสารวัตรนะครับ
ครับครับ
ขอขอบคุณพี่ตุ๊กขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณท่านดาบตำรวจทักษิณนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยว่าหากใครสนใจกล้าสามารถโทรเข้ามาหาท่านทักษิณได้พ่อผู้ใหญ่ได้หรือโทรเข้ามาเบอร์ท่านสารวัตรได้ครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
ครับผมศูนย์เก้าหก สี่ศูนย์สองหนึ่งสี่ห้าหกครับผม
ครับหากใครจะเยี่ยมชมสวนพี่ตุ๊กฝากเบอร์ไว้หน่อยครับท่านครับ
ครับ ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสี่สี่แปดหกแปดเจ็ดครับ
ครับก็สามารถโทรหาพี่ตุ๊กได้นะครับท่านปลูกบริเวณบ้านปลูกหลายสวนเดี๋ยวเราจะไปติดตามสวนอีกสวนของท่านนะครับที่ปลูกนอกเหนือที่อยู่บริเวณบ้านตรงนี้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ